หนู กลัวแม่พาไปหาหมอนะคะทุกคน จากที่นัดหมอไว้ก็เลื่อนมาเป็นวันนี้นะคะ กำลังจะพาน้องไปหาหมอ หมอนัดอัลตราซาวน์นะคะ อัลตราซาวน์ผนังหัวใจนี่แหละค่ะ สั่นใหญ่เลยน่าสงสาร หนูลูก เดี๋ยวก็กลับแล้วนะลูกนะ แม่ไปส่งเถ้าแก่น้อยไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วแม่ก็พาร่างกายตัวเอง มาที่โรงพยาบาลอีกเช่นกันค่ะทุกคน คือ ไม่ไหวนะคะ จะมาตรวจดูว่าตัวเองเป็นโควิดด้วยหรือเปล่า เพราะว่า 2-3 วันมาเนี้ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่มากๆ เดี๋ยวพอเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วแม่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้กับทุกคนได้เห็นชัดเจนนะคะ แม่คงต้องยื่นทำบัตรก่อนค่ะ มานี่ลูก มีคนเอาแมวมาปล่อยหน้าบ้านแม่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาปล่อยด้วยเนี่ย ดูสภาพ เยินขนาดเนี้ย ตัวผู้ตัวเมีย ยังดูไม่ออกเลยอะ ว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ดูไม่ออกเลย แล้วดูสภาพจะไหวไหมเนี่ย ทุกคน โอ้แม่ไม่รู้จะทำยังไงละ เช็ดหน้าก่อนแล้วกันลูก แล้วเดี๋ยวเข้าไปตรวจเลือดตรวจอะไรพวกนี้ จะกินยังไม่มีจะกินเลยลูกเอ้ย แล้วใครเป็นคนเอามาปล่อยวะเนี่ย ที่หลังต้องซื้อกล้องวงจรแล้วเนี่ย จะได้รู้ว่าใครมันมาทิ้งไว้หน้าบ้าน แล้วก็ช่างมาปล่อยบ้านนี้ด้วยนะ หรือเขียนป้ายติดหน้าบ้านเลยบ้านนี้กินแมว แม่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะทุกคน แล้วก็มาเจอสภาพแบบเนี้ย ดูสิ ดูเอาเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ทุกคนแม่ไม่รู้จะพูดยังไงต่อไปละ ไม่มีเสียงจะพูด หลายสิ่งหลายอย่างแต่พูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย พูดตอนนี้ก็เลยแล้วกันนะทุกคนนะ เนี่ย เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้แม่ต้องพาเขาไปเนี่ย เพื่อที่จะตรวจโรคเนี่ย มันจะต้องใช้เงินเนี่ย ตรวจโคโรนา เอดแมว ลิวคีเมีย นะคะ ก็ประมาณ 1,500 ตรวจสุขภาพเนี่ย แล้วดูเนี่ย ถ้าจะไม่รอดเนี่ย ดูตา เนี่ย สงสารจังเลย ใครจะช่วยน้องนะคะ โอนมาที่บัญชีแม่ได้เลยนะ แม่พูดแม่ขอเลยเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่สบายด้วยไปหาหมอมาแล้วก็ ทุกอย่างมันต้องพักหมดเลยอะ่ะ แล้วดูต้องมาเจออะไรแบบนี้ เครียดมาก แล้วจะทิ้งได้ไหมอะ ทิ้งก็ไม่ได้อีก เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ 36 ตัวเป็น 37 ตัว กินข้าวซาวน้ำไปก็แล้วกันนะลูกเนาะ ใครพาเองมาปล่อยลูกเอ้ย ดูหน้าด้วยน่ะ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำเช็ดตัวดูที่มีเห็บหมัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินเอานมให้กิน ตัวแค่นี้น่าจะเดือนนึงเนี่ย เดี๋ยวเอานมมาให้กิน เดี๋ยวแม่เอานมให้อยู่ตรงนี้ก่อน สงสารแม่ไหม สงสารเหรอ สงสารมากเลยเหรอ แม่ปวดท้องมากเลย มารักกันบนตัวแม่เนี่ยนะ